มาค่ะทำขึ้นนี่กิน อันนี้ทางเดียวค่ะเนาะกินปฏิเสงก็หามันนี่ <laughs> พระเจ้ากินน้ำเอออยากเขาได้กินไปแล้วที่เดี๋ยวนี้เขามากินใหม่ค่ะ นี่ข้าวซอยหน่อยค่ะ อืมน้ำหอม ใส่ผักแป้นแม่ความหนึ่งวัน นี่ค่ะเนาะเยอะๆค่ะ จานใหญ่ๆในอินเพราะมันเจ้าจริงเนี่ยเนี่ยมันเลอะมันเนี่ย มาค่ะมากินน้ำกันค่ะเนาะ กินข้าวซอยหน่อยข้าวซอยหน่อยแบบนี้ เจอไปเต้เหมือนว่าสำตันแฮดมันมาแฮดไปร้านนี่มาเนาะ ว่าจะกินน้ำเน้นแค่ได้ มันมีอะไรมาแฮดค่ะ โอเคมากินน้ำกันค่ะเนาะ แซ่บๆ อืม